สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเจอกันนะครับในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนะครับชวนคุยครับ ในส่วนของทีม U21 ปีหญิงชิงแชมป์โลกนะครับของทีมชาติไทยเองเนี่ยก็หลังจากที่จบเกมกับอินโดนีเซียไปเมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมเนี่ยเราก็เอาชนะไป 3-0 เซตนะครับเราก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบจัดอันดับ 9-12 นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือทีมจากสาย ดีของเรานะครับในรอบแรกเนี่ยโอ้โหที่เข้ารอบมากับเรา 4 ทีมเนี่ยนะครับในรอบน็อกเอาท์เนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ถึง 3 ทีมนะครับนั่นก็คือบราซิล ญี่ปุ่นนะครับบัลแกเรีย ก็ไปกันครบองค์ประชุมเลยขาดเราแค่ทีมเดียวนะครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ผลงานของทีมสาวไทยในรายการนี้เล่นมาจนจะจบแล้วเนี่ยเหลือแค่ 2 วันสุดท้ายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมาวิเคราะห์พร้อมกันครับโค้ชหนึ่งฤทธิ์ชัยบิดาครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมสโมสรฮารุดอทราชมงคลธัญบุรี VC นะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวอลเลย์บอลระดับเยาวชนนะครับอยู่ในสายกับเรานะสวัสดีครับโค้ชหนึ่ง
สวัสดีครับคุณนิกสวัสดีแฟนคลับวอลเลย์บอลชาวไทยครับ
ครับผม โอเคนะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านวอลเลย์บอลเยาวชน นะฮะ
อ้าว
วันนั้นก็ญี่ปุ่น
เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับผมไม่ได้คุยกับโค้ชหนึ่งหลายวันนะครับช่วงหลายวันที่ผ่านมาทำอะไรอยู่บ้างครับ
อืม อ๋อช่วงนี้มี ก็มีไปพัฒนาบุคลากรของมหาลัยอะครับของ
ครับ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นอาจารย์หลายๆท่านไปด้วย
ครับผม
ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าคลิปครับผม
Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะครับ13 สิงหาใช่ไหมวันคล้ายวันเกิดคุณใช่ไหม
อ๋อขอบคุณครับ ใช่ใช่ 13 สิงหา
นะครับ คุณนี่เกิดหลังวันแม่วันเดียวเองนะ
ใช่ใช่
นะครับผม
เลยมาเที่ยงคืนนิดเดียวเอง
เอาเหรอเป็นไงก็12ไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่
นะครับผมก็สุขสันต์วันเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับโพสต์เอาไว้หน้าเพจแล้ว ใคร
ครับ
อยากจะไป Happy Birthday โค้ชหนึ่งก็เชิญที่เพจฮารุดอทชลบุรีราชมงคลธัญบุรี VC นะครับผมมาเข้าเรื่องของเราโค้ชหนึ่งวันนี้น้องๆลงเล่นกับอินโดนีเซียนะครับก็เป็นการเจอกันของชาติอาเซียนเจอกันเองเอาเกมนี้ก่อนวันนี้ดูแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ เออเซตแรกสำหรับผมแล้วดู เออเขาเรียกอะไรดูทุกอย่างมันไม่ค่อยไหลลื่นอะนะมันดูแบบไม่เป็นธรรมชาติด้วยไม่ปกติด้วยแต่พอเปลี่ยน
นะ
น้องชมพู่ลงมาเซตแล้วมันไม่ได้ดูหวือหวานะแต่มันดูแบบเล่นง่าย แล้วก็แบบเพื่อนเล่นได้สบายอะไรเงี้ยครับ ใช่ใช่ใช่ก็ ถือว่าเปลี่ยนเกมได้ดีเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางโค้ชด้วงกับทีมงานให้น้องชมพู่กับน้องออมทรัพย์นี่ยืนยาวๆเลยนะตั้งแต่ช่วงปลายเซตแรกก็เซต2เซต3ยืนยาวเลยนะไม่เปลี่ยนกลับเลยนะ
คือผมอะดูไทยแข่งทุกแมตช์นะอย่างน้องแคปหมูที่ติดไปเนี่ยสำหรับผมแล้วไม่ใช่ว่าน้องไม่ดีแต่ว่า เหลี่ยมการตีเนี่ยน้องทื่อทื่อทื่อเนี่ยก็คือหมายถึงว่าน้องไม่ดีนะเออหมายถึงว่าน้องไม่ใช่ว่าน้องไม่ดีแต่ว่า
ครับ
มันทื่อแบบตามเหลี่ยมอ่ะก็คือหันหน้าทางไหนตีทางนั้นอะไรเงี้ยหนัก
อืม
หนักตามหน้าเขาเรียกว่าหนักตามหน้า
อืมอืมอืม
ซึ่งพอไปเจอแบบ บอลที่เขาเรียกอะไรอะ ระดับมันเท่ากันหรือ บอลที่เขาตั้งโซนรับดีๆเนี่ยเหมือนเจอบล็อกใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องตีข้างบล็อก
อืม
แล้วตัวรองเขายืนตามช่องได้อย่างเงี้ยเขาก็ยกขึ้นสบายสบาย
ครับ
ใช่ครับแล้วก็พอน้องไม่ใช่
อืมอืม
บีหลังธรรมชาติแล้ว3 เมตรหลัง ก็ออกน้องได้น้อย
อืม
ครับก็อย่างที่บอกก็ยังเสียดายน้องไอซ์อยู่แต่ว่าก็ต้องเคารพแหละว่าโค้ชเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับการซ้อมแล้วก็มองแล้วว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาไปแล้วแบบพร้อมใช้งานอะไรเงี้ย
ไอ้นี่คือรัฐวันผาดไทยสงฆ์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่เพราะน้องคือเหลี่ยมการตีบีหลังน้องน้องตีได้ทุกเหลี่ยมนะ
เออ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 
ใช่ครับตอนนี้ก็ซ้อมอยู่กับผมนี่แหละ
เออเตรียมตัวนะคอมเมนต์มาแน่เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
วันนี้ใช่ <laughs> เขาก็ไม่มันแลกเปลี่ยนกันได้อยู่แล้วอย่างที่บอกน้อง
ครับ
น้องยังแบบ
เออ
ยังเด็กอยู่อะแค่หมูอะ
เออเออเออน้องแคปหมูนี่ปีนี้ขึ้นม.6
อืม
นะที่พัทยา7นะคนหนึ่งนะเออนะครับ
ใช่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 ครับ
อ่ะก็สรุปมาเนี่ยเราเล่นมาทั้งหมดเนี่ยรอบแรก5นัดนะฮะรอบ16อีกนัดหนึ่งเป็น6นัดแล้วก็วันนี้อีกนัดหนึ่งเป็น7นัดนะฮะ
ครับ
เอาผมไล่เรียงก่อนชนะตูนิเซีย 3-0 แพ้ญี่ปุ่น 0-3 แพ้บราซิล 0-3 ชนะชิลี 3-0 แพ้บัลแกเรีย 0-3 แพ้จีน
ครับ
0-3 แล้วก็ชนะอินโด 3-0 เฮ้ยเรายังไม่มีเกมยาวเลยนะสักนัดเลยนะชนะก็ชนะแบบ
ครับ อืม
เกมขาดแพ้ก็แพ้เกมขาดนะคนหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะ7นัดที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูแล้วนัดไหนเนี่ยดูแล้วโอเคสุด รับได้มากที่สุดไปวัดไปวาได้มากสุดเอางี้ดีกว่า เออ
เจอที่ผมดูเจอชิลีแหละครับ
ชิลี
ที่ที่
อืม
ใช่ ที่รับได้มากที่สุดก็คือเขาเรียกอะไรก็ชนะตามฟอร์มที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อย่างที่ผมได้เกริ่นก่อนหน้านี้คือหลังจากที่น้องเนี่ยได้เก็บตัวร่วมซ้อมกันน้อยแต่อย่างที่ผมบอกว่าเล่นได้ แต่ไม่มีอะไรพิเศษคุณผมไม่รู้ว่าคุณแล้วก็แฟนคลับเข้าใจคำนี้หรือเปล่า
ผมเข้าใจผมพูดเรื่องนี้ตลอดว่าทัวร์นาเมนต์เราชนะได้แค่ทีมที่บังคับชนะเรายังไม่มีแมตช์ที่เรียกว่าเป็นแมตช์เป็น miracle หรือ fantastic เลยอะนะ
ไม่คำว่าพิเศษของผมก็คือ
เออ
เราอ่ะจะเห็นน้องเล่นได้ตามที่ เคยเห็นฟอร์มน้องแค่นั้นจะไม่มีเห็นอะไรรูปแบบทีมที่มันพิเศษเพราะด้วยความที่ ได้เก็บตัวร่วมซ้อมร่วมกันน้อยแล้วก็ต้องเข้าใจว่าบริบทที่น้องเป็นอยู่หลายคนเนี่ยต้องเล่นหลายชุดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
พอต้องมาซ้อมแท็กติกกับเหตุการณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นเนี้ยมันก็ได้ทำร่วมกันน้อยแต่ว่า
อืมอืม
อย่างวันเนี้ยก็ ที่เราเจออินโดเนี่ยโค้ชด้วงเขาแก้เกมได้ดีแล้วก็ไวนะแล้วก็ตัดสินใจได้ดีสำหรับผมอะ
อืมครับ
แต่
อืม
แต่ feel มันเหมือนอะไรรู้ไหม <laughs> เหมือนตอนไปเวียดนามเลยนะ กว่าจะฟอร์มเข้าที่ใช่กว่าจะฟอร์มเข้าที่ฟอร์มเข้าล็อกเหมือนแบบต้องมาจับจังหวะกันก่อนอะไรเงี้ย
VTV เหรอ เออ เออเออเออ
แล้วมันมาแบบ มาแบบดีขึ้นช่วงท้ายๆอะไรเงี้ยครับ
เออคุณดูทุกนัดเลยใช่ไหมU21เนี่ยใช่ไหม
ดูดูทุกนัดเลยไม่พลาดเลย
เออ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 อ่างั้นคุณพูดถึงน้องชุดใหญ่สามคนเนี่ยทั้งเฟิร์นทั้งเอยทั้งเนยเนี่ยสรุปว่าช่วยทีมได้เยอะไหม ลงมาเล่นชุดเด็กเนี่ย
เอ่อ เฟิร์นเฟิร์นช่วยได้เยอะนะครับเฟิร์นช่วยได้เยอะด้วยคุณภาพของน้องมีแล้วก็
อืม
น้องเอ๋ยเนี่ยก็คือ มาตรฐานของน้องอยู่แล้วแต่ว่าอย่าง น้องเนยเนี่ย สำหรับผมดู drop ลงนิดนึง
อืมอืม
เหมือน เหมือนบางจังหวะเนี่ยเราเล่นยากเกินไป เราเล่นยากเกินไปน่าจะแบบ น่าเขาเรียกอะไรครับเออ น่าจะ บางทีเนี่ยไม่ต้องเล่นอะไรซับซ้อนเลยบางครั้งอะ
อืมอืม
คืออย่างการเป็นตัวเซตอะผมก็ไม่ใช่ตัวเซตธรรมชาติแต่ว่า
อืม
อย่างสมมติว่าซิกไหนที่เราเคยทำแล้วได้แต้มเนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนสมมติหน้าสองใช่ไหมไหลสั้นวายหน้า3 เมตรกลาง3 เมตรหลังอะก็คือถ้ามันเจาะหน้าบล็อกเดี่ยวแล้วตัวตีทำแต้มได้อย่างผมเนี่ยก็คุยกับเด็กว่าไม่ต้องเปลี่ยนซิกก็คือเล่นแค่นั้นแหละ แค่เรียกเลือกตัวจ่ายไปเหมือนโค้ชเขา scout มาแล้วว่าเนี่ยหน้าเนี้ยเราต้องเจาะใครสมมุติว่าหน้าสามเนี่ยอาจจะมีวนมาตัวหนึ่งสมมุติว่า บล็อกตัวเซตเล็กใช่ไหมอาจจะเอาไหลสั้นวนหน้าเพื่ออะไรอย่างน้อยๆดึงสั้นเขาไว้เพื่ออะไรให้ออกไปวายหน้าแล้วแลกบล็อกเดี่ยวเอาที่เหลือก็เหลืออยู่ที่ว่าตัวตีจะทำได้ไหมแค่นั้นเอง
ครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นซับซ้อนแต่ว่าผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
ด้วย sense แล้วก็ด้วยระดับของที่น้องเล่นมาเนี่ย มันแบบว่าเพื่อนตามไม่ทันหรือเปล่าแต่ว่าอย่างนั้นก็ไม่น่าใช่เพราะว่าอะไรเก็บตัวซ้อมด้วยกันมาตลอดแล้วเล่นด้วยกันมานาน
อืมอืมอืม อืม
ใช่ครับเพราะว่าเราเห็นน่ะชมพู่ลงมาเปลี่ยนเกมน่าจะประมาณแบบแมตช์ใหญ่ๆน่าจะสองแมตช์แล้วนะ
อ๋อเหรออ่าอ่าอ่า
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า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 ก็หลักๆแล้วน้องชมพู่นี่บทบาทจริงๆก็ถูกวางว่าให้มาเปลี่ยนหน้าเฉยๆนะช่วงปลายๆเซตอะไรอย่างเงี้ยนะก็เพิ่งจะเห็นวันเนี้ย
อืม อืมผมว่าเขา
อืม
โค้ชเขาก็เลือกได้ดีแหละเพราะว่า ช่วยบล็อกได้เยอะแล้วก็เล่นบอลสองเปลี่ยนจังหวะได้เยอะเหมือนกันวันนี้
เออเออเขาเป็นคนล็อกมุมตรงเก่งน้องน้องผู้อะ
ใช่
อืมนะครับแล้วก็บอลสองอะมือซ้ายมันตวัดได้เลยอะนะวันนี้สามสามลูกนะที่เจออินโดเนี่ยเล่นบอลสองไปสามทีนะที่ได้คะแนนนะ
ใช่ครับ ครับ อืม
เออนะครับแล้วก็ เสิร์ฟ ace ไปอีกหนึ่งลูกนะ
ครับ
เออนะครับอะส่วนรายละเอียดในเกมที่เราอาจจะแพ้ทั้งทีมใหญ่ทั้งญี่ปุ่นทั้งบราซิลและจีนอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังห่างเยอะเนาะ
ผมว่าห่างห่างเกือบทุกอย่างเลย
เออเออเออ
นะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าห่างห่างเกือบทุกอย่างเลยด้วยการเชื่อมเกมด้วย
เออ
แล้วก็
เออ
การที่เขาเล่นแบบเข้ากันเยอะมากนะอย่างวันนี้ผมแวบไปดูจีนกับอิตาลีผมยังคิดในใจเลยว่า จีนน่ะน่าจะเอาอิตาลีอยู่นะเอาไปเอามาอิตาลีขมมิดเลย
ใช่ ก็สู้ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมจีนวันนี้
สู้ไม่ได้เลยต้องพูด
อืม
คือจังหวะเอาไปเอามาเนี่ยอิตาลีตีเปลี่ยนได้แทบทุกลูกเลยหลังจาก defense ได้อะผมนึกว่าจีนเนี่ยหน้าบล็อกเขาจะดีกว่าที่เป็นเนี่ยแต่ว่าวันนี้เอาไม่อยู่จริงๆใช่ครับ
อืม ครับแล้ววันนี้เจอกันในลักษณะที่แบบว่าอ้างเรื่องความล้าไม่ได้เพราะทุกทีมได้พักเมื่อวานหมดทุกทีมอะเนาะ
ใช่ครับใช่
นะฮะอ่ะเกมบัลแกเรียวันนั้น สำหรับผมน่าผิดหวังนะโอเคเขาอาจจะมีตัวสูง199เซนอยู่คนหนึ่งแต่ว่า โดยเนื้อรวม
ครับ
ผมมองว่าก็ไม่ได้แพรวๆอ่ะทริคเทคนิคไม่ได้เยอะแต่กลายเป็นว่าแล้ววันนั้นเนี่ยทรงของเกมอ่ะเรากลายเป็น คู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้กันมาแล้วช่วงท้ายเนี่ยปลิวทุกเซตเลยโค้ชหนึ่งเออ
ครับ
จำได้ไหมวันนั้นเกมกับบัลแกเรีย
จำได้ครับคือ
เออ
บัลแกเรียเนี่ยเขาเป็นทีมที่ เขาเหมือนแบบมีคนคุมเกมอยู่แบบอยู่หมัดเลยคนหนึ่งสมมตินะแล้วทีเนี้ยเวลาสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ย เขาสามารถเตรียมคนนั้นอะสามารถสั่งการแล้วเตรียมทีมได้หมดเลยว่าเนี่ยต้องเล่นอย่างนี้เท่านั้น ก็คือสั่งได้ทุกคนอะทุกคนต้องทำตามหน้าที่ที่บอกแล้ว แล้วอย่างหนึงก็คือ บอลบอลประสบการณ์เขาแบบดีมากเลยบัลแกเรีย
อืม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 
ใช่ครับแล้ว ของเราเนี่ยก็แบบจังหวะน่าจะได้ก็ไม่ได้ถูกไหมวันนั้นนะมี
อืมอืม
error เสียเองท้ายเกมเยอะ
โดยเฉพาะช่วงปลายอ่ะเออทุกเซตเลย
ใช่ช่วงปลายเซต
เซตที่สองนี่ชัดเลย 24-21
ใช่ครับช่วงปลายเซต อืม
เซตแรก20เท่ากันอยู่แล้วก็โดนเขาเข้าวิน25-20เออ
ใช่ฮะ
นะฮะ
มาหลุดท้ายเกมตลอด
เซตเซตที่สามเราก็นำ23-22
ครับ
เออกลายว่าโบไปเฉยเลยวันที่เจอบัลแกเรีย
อะ
นะ
ครับ
เออ
ของเราอะ เอ่อ คือมัน ถ้าดูทีมอื่นเล่นเนี่ยก็คือไม่มีใครที่มา save เสิร์ฟเลยนะของเราอะ feel ประมาณว่าถ้าแบบช่วงท้ายเกมเนี่ยต้องเน้นเขาเรียกอะไร save เสิร์ฟเพื่อเน้นไปทำบล็อกเอาอะไรเงี้ย
อืม
คือพอเขาเรียกอะไรครับจะว่าน้องตอนนั้นก็ไม่ได้หรือว่าจะว่าทีมงานสตาฟโค้ชก็ไม่ได้คือ เวลาเราสอนเนี่ย เด็กมันอาจจะด้วยช่วงสถานการณ์เนี่ย อาจจะติดตัวมาจากตั้งแต่โรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
อ่ะ
ใช่ครับ
เออเออเออ
แล้วพอไปถึงสถานการณ์จริงอะไม่กล้าดึง ศักยภาพที่มันดีที่สุดออกมาแล้วทำให้รูปเกมมันเสียเปรียบไป
อืม อืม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 
นะครับ ใช่ครับ
ครับครับครับก็สรุปแล้วเล่นเล่นไปเล่นมานี่โค้ชด้วงแกก็ เหมือนว่าแบบกว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าปรับปรุงหรือว่าปฏิปต่อหรือว่าปรุงทีมให้มันได้คนที่เขาจะก็เอาก็ว่าก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเหมือนกันนะต้องลองในทัวร์นาเมนต์จริงระยะมันไม่ใช่ว่าแบบว่า
ปฏิปต่อ อืม ใช่ครับ
จะได้ไวขนาดนั้นตั้งแต่เกมที่หนึ่งเกมที่สองก็สลับอะไรกันสุดท้ายอะบีหลังอะมาลงตัวที่ตัวจริงเป็นน้องบีมที่วางมาเป็นหัวเสาด้วยซ้ำถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่
เออ นะฮะแล้วก็ น้องแคปหมูกับออมซับที่ถูกวางเป็นบีหลังตอนแรกก็ต้องไปนั่งสำรองกันทั้งคู่นะ
ครับ
หัวเสาก็เป็นน้องไอซ์กับน้องเฟิร์นโดยที่มีน้องแตงโมเนี่ยคอยลงมาช่วงเวลาหนึ่งในแต่ละเซต
ครับ ครับ อืม
นะ
ครับแต่วันนี้น้องน้องไอซ์ทำได้ดีนะ
นะครับ น้องไอซ์นี่เอาจริงๆคือเอาจริงนะถ้าผมว่าดูโซเชียลเยอะนะในช่วงตั้งแต่นัดแรกมานี่หลอนเหมือนกันนะคือโดนแฟนโจมตีเยอะนะคือผมก็พยายามให้กำลังใจน้องตลอดแหละคือน้องก็จริงน้องก็มีข้อจำกัดในเรื่องของรูปร่างอะนะ
สำหรับผม ครับ อืม ครับ
ว่าเล็กมากอันนี้ว่าตรง <laughs> เล็กเล็กมากนะครับแต่ว่า
อืม
ก็ต้องใช้ ความแพรวๆในการตีนิดนึงนะต้องบางจังหวะก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้อะนะในขณะที่เราเป็นบอลเล็กอะอย่างวันนี้ก็ทำได้ดีขึ้นแต่วันนี้ก็เป็นการเจอกับชาติที่ไม่ได้สูงใหญ่ไงคนหนึ่งใช่ไหมฮะเจอกับทางอินโดนีเซียก็
อืมใช่ครับใช่
สรีระพอๆกันที่สุดแล้วเราเข้าไปเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะโค้ชหนึ่งนะในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นรอบจัดอันดับ
ครับ
9-12 ถ้าพรุ่งนี้เราชนะก็คือวันนี้แหละคลิปเราลงช่วงเช้าถ้าวันนี้เราชนะเช็คได้อันดับเราไม่หลุดที่9ที่10แน่นอนถ้าเราแพ้เราก็จะไปจัดในส่วนของที่11กับที่12
อืม ครับ
นะฮะ พอไหวไหมเช็คชุดใหญ่เราแพ้เขาไป 0-3 นะ อืม
ผมว่าพอไหวครับพอไหว
อืมอืม
ครับเพราะด้วยลักษณะบอลเด็กอ่ะมัน ผมดูเช็คเล่นอยู่เขาไม่ได้เชื่อมเกมกันดีขนาดนั้น
อืม
หมายถึงว่าลูกล่อลูกชนลูกเอาตัวรอดอย่างเงี้ยมันยังแบบไม่ได้แบบคล่องตัวเหมือนชุดใหญ่
อืม อืม
ครับแล้วของเราเนี่ย จังหวะคือ บอลสกอร์ของเราออกสั้นได้น้อยนะ
อืม
ไอ้ทัวร์นาเมนต์เนี้ย
อืมอืมอืม
ออกสั้นได้น้อยแต่ถ้า
<laughs> นี่ คุณพูดถึงเรื่องสั้นนะวันนี้น้องน้ำฝนนี่7
<laughs> ครับ
คะแนนนี่บล็อกเพียวนะไม่มีตีนะ
โอ้โห ใช่บล็อกเพียวๆเลย
<laughs> โหดมากบล็อกกันฉ่ำมากอ่ะต่อเลย
นะ อืม แล้วแล้วแล้วน้องจูดูผิดฟอร์มไปนิดนึงสำหรับผม
รายการเนี้ยเหรอ
ใช่
เออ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 
นะครับ อืม
ปกติน้องจูนี่มีทีเด็ดเรื่องของลูกเสิร์ฟนะ
ลูกเสิร์ฟแล้วก็ความคล่องแคล่ว
เออเออ ไหลหลัง อืม
ความคล่องแคล่วของการวิ่งเข้าตีการ
อืม
ดึงดึงตัวบล็อกอะไรเงี้ยครับน้องทำได้ดีแล้วก็ การเชื่อมเกมเพราะด้วยเขาเรียกอะไรครับเป็นตัวหลักของโรงเรียนของเขามานานอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ในรุ่น 19 เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็เป็นตัวชูโรงในตำแหน่งเนี้ยเนาะ
ใช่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 เป็นตัวหลักเลย
เออ นะฮะ เออเออเออก็ประมาณนี้นะครับก็ให้กำลังใจกันวันนี้เราเล่นกันในเวลา
ครับ
16 นาฬิกานะอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอเมริกากับโครเอเชียนะครับเอาทีนี้มาพูดถึงทีมร่วมสายในกลุ่ม D ของเราโค้ชหนึ่งสุดท้ายเนี่ยไปกันโอ้โหปลายทางไปกันลึกเท่าที่สุดเท่าที่จะลึกกันได้หมดเลยทั้งญี่ปุ่นที่เข้ามาฐานะแชมป์กลุ่มญี่ปุ่นที่ชนะบราซิลนะครับในรอบแรกนะโค้ชหนึ่งทำไปเล่นไปนะครับบราซิล
ครับ อืมใช่ ครับ ครับ
เองก็มาในรอบรองชนะเลิศรวมทั้งบัลแกเรียด้วยนะครับผลงานเนี่ยนะครับในรอบ 8 ทีมแล้วกันนะครับญี่ปุ่นได้ชนะตุรกี 3-0 นะครับบราซิลได้ชนะในส่วนของอาร์เจนตินานะครับ3-0 แล้วก็บัลแกเรียเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าในรอบ 16 เนี่ยก็อัดอเมริกา 3-0 นะฮะ
ครับ
ส่วนใน รอบ quarter หรือว่า รอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทางด้านของบัลแกเรียเนี่ยก็ชนะโปแลนด์ไป 3-1 เป็นยังไงสรุปแล้วกลุ่มเราถือว่าแข็งใช่ไหมถ้าเราเข้ารอบ
ครับ โอ้แข็งปัก
4ได้ขนาดนี้ได้ 3 ทีมขนาดนี้เนี่ยถือว่าแข็งใช่ไหม
โอ้แข็งปัก <laughs> ต้องยอมว่าเรามาอยู่สายหนักจริง
เออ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 
เนี่ยถ้าไปอยู่สายเดียวเจ้าภาพเนี่ยโอ้โหลุ้นยาวๆเลย
ก็คือกลุ่ม A ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็กลุ่ม A ก็ด้วยความที่
พอมาอยู่กลุ่มนี้หนัก
คืออินโดเขาเป็นเจ้าภาพอ่ะเขาก็ต้องดูถูกจัดว่าเป็นทีมวางโถหนึ่งไง ทีมหนักมันก็จะหายไปทีมนึงไงใช่ป่ะล่ะ
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็ไอ้ชิลีก็ไม่ใช่ว่าเบานะ
ชิล
ชิลีก็หนักนะ
ีมาด้วยความที่เพิ่มทีมอ่ะเป็น24อ่ะคือถ้าเป็น16อ่ะอเมริกาใต้จะได้2อ่ะคือชาตินี้ทั้งชาติอ่ะบราซิลกับอาร์เจนเขาก็มากันอยู่2ทีมแหละไม่ต้องมีใครมาหรอกโซนนั้นอ่ะ
อืม อืม
คือ
ครับ
พอรอบนี้มันเพิ่มทีมหนึ่งก็คงจะไปได้โควต้าของอเมริกาใต้ไปทีมหนึ่งก็เลยเป็นชิลีแต่ก็ทำได้ไม่เร็วนะถ้าวันนั้นชนะไทยได้ก็เข้ารอบเหมือนกัน นะ
อืม
นะครับแล้วชิลีเองนี่ก็ชนะเวียดนามด้วยนะครับในรอบจัดอันดับ 17-20 ไป 3-1 เซตนะคนหนึ่งนะ
ครับครับ
นะฮะ ให้คุณพูดถึงญี่ปุ่นกับบราซิลเท่าที่คุณเห็นหน่อยแล้วกันรายการนี้นี่ดุดันแค่ไหนญี่ปุ่นเนี่ยต้องพูดเยอะหน่อย กลายเป็นทุกชุดนี่เฉิดฉายหมดเลยปีนี้
อืมญี่ปุ่นกับบราซิลใช่ไหมครับ
อืม
อืม คือ ญี่ปุ่นนะมาตรฐานของเขาเนี่ยมันด้วยระบบที่เขาเป็นอยู่เนี่ยคือมันดีทุกชุดอ่ะเขาเลือกเด็กได้เยอะด้วย
ครับ
นะครับก็คือจับใครมาเนี่ยเข้ากับระบบได้หมดเลย
อืมอืม
แค่จูนกันนิดเดียวแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น ผู้เล่นที่รูปร่างไม่ใหญ่แต่ว่าการเอาตัวรอดเก่ง
อืม
นะครับความแข็งแรงถึงระดับความฟิตถึงแล้วก็
อืม
มุมการตีเล่นได้ทุกมุมความเข้าใจในเกมสูง
อืม
ครับก็คือหาจุด เขาเรียกอะไรหาจุดที่จะเจาะยากอะถ้าไม่หนักจริงๆกินญี่ปุ่นยาก
อืมอืมอืม
ผมพูดเลยญี่ปุ่นอ่ะชุดใหญ่เนี่ยส่วนมากเนี่ยที่ ไปไม่ถึงโพเดียมที่มันแบบตำแหน่งชนะเลิศอะไรเงี้ยเพราะไปเจอหนักจริงๆอย่างเจออิตาลีอย่างเงี้ยหนักจริง
อ่าก็ต้องยอมคือจะชนะญี่ปุ่นได้ต้องทรงนั้นน่ะต้องทุบอยู่อย่างนั้นน่ะเออทุบต้องหนักจริงหนักจริง
ใช่ครับ ต้องทุบจริงๆใช่
อืมมาหนักไม่จริงก็เสร็จหมดนะ
ครับ
เออนะครับ
แล้วก็เนี่ยพอเป็นบอลU21เนี่ย ด้วยมันไม่ได้หนักเหมือนผู้ใหญ่ไงแต่ว่าญี่ปุ่นชุดเนี้ย ถ้าเราดูตั้งแต่แมตช์แรกมาเขาเล่นเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเหมือน
ฮะ
เหมือน เหมือน ชุดใหญ่เขาอะญี่ปุ่นอะ
อือฮึ
แต่ไม่หนักเท่าแค่นั้นเอง
ฮะ
ใช่ครับทุกอย่างโซนเก็บการรองบอลการเชื่อมเกมระบบการวิ่งตีชุดใหญ่100%เลย
อืม ครับ
ครับ
อืมโอเคก็จะเจอกับบัลแกเรียซึ่งเจอกันมาแล้วในรอบแรกญี่ปุ่นอัดไป3ดอก อืมแต่ครั้งนี้บัลแกเรียน่าจะมั่นใจกว่าเดิมแล้วแหละเก็บอเมริกาก็เก็บโปแลนด์มานะคนหนึ่งนะ
ครับ ครับ
เออก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกก็ยังมั่นใจญี่ปุ่นอยู่ไหม
อืม ยังมั่นใจอยู่ครับยังมั่นใจอยู่
อืมอืมแม้บัลแกเรียจะมี 199อยู่คนหนึ่งก็ตามใช่ไหม
นะครับ ครับคือ
อืม
เขาเรียกอะไรญี่ปุ่นเขาเป็นบอลที่ เล่นตามแท็กติกได้ดีด้วยอะ
ฮะ
เขารู้วิธีการเอาตัวรอดแล้วรู้ว่าต้องทำยังไง
อืม
ใช่ครับ
อืมฮึ
บอลตื้อเก่ง บอลพอเหนียวแล้วตื้อเก่งเงี้ยบางทีแบบทีมที่เจอด้วยก็ถอด
ครับ โอเค
ก็ประมาณนั้น
ขณะที่บิ๊กแมตช์บราซิลกับอิตาลีโค้ชหนึ่ง อืม
ครับ บราซิลอิตาลีอ่ะผมว่า
อืม
ออกบราซิลนะ
<laughs> ไอเจ้าเฮเลนาที่ลงมาจากชุดใหญ่มาช่วยนี่199เหมือนกันตอนนั้นดุดันไหมพอเล่นชุดเด็กอ่ะ
ดุดันครับแต่ยังดูช้าอยู่
อืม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 
ครับแมตช์ที่เจอญี่ปุ่นผมก็แวบไปดูอยู่บางช่วงก็เล่นไม่ออก
อืมอืมแล้ววันที่เจอไทยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เออ
ไม่มีมุมไทยไม่มีมุมสู้เลยวันนั้น
นะเออเออเออนะฮะ
ใช่ครับใช่
มันก็จะเกินไปหน่อยนะอิตาลีก็จะแบ่งให้เพื่อนเขาบ้างเหอะจะเก็บทุกชุดเลยมันก็เกินไปนิดนึงนะเออ
<laughs> ใช่ครับใช่
นะฮะก็จะมองว่าบราซิลมีโอกาสมากกว่านะ
ครับ
เออเออนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันวันนี้แล้วเดี๋ยวจบการแข่งขันในรายการนี้ก็เดี๋ยวมาสรุปภาพรวมของทีมสาวไทยกันอีกทีนึงนะว่าเราจะจบแต่ถ้าตอนนี้ดีที่สุดก็คือจบอันดับที่9ถ้าเราจบอันดับที่9ได้ก็ถือว่า
ได้ครับผม
อู้เป็นยอดเยี่ยมเลยนะคนหนึ่งนะเออนะถ้าจบอันดับ9หรือ10อะ10ก็พอทนนะเนาะ
ประสบความสำเร็จ ใช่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  ครับ
อืมเพราะว่ามี24ทีมนะฮะ เออครั้งที่แล้วมี16ทีมเราจบที่15ครั้งนี้มันเพิ่มทีมมานะครับแล้วเราก็
อืม
คือเราตอนนี้เราต้องหาแมตช์มหัศจรรย์ให้ได้สักแมตช์หนึ่งอะเรายังไม่มีนะแมตช์มหัศจรรย์ตอนเนี้ย
ใช่
นะมันต้องมีแบบเออให้มันมีแบบแมตช์ที่พลิกนรกบ้างโกงความตายบ้างหรือว่าแบบมีให้มันได้ลุ้นบ้างนะครับเพราะต้องยอมรับว่าการชนะตูนิเซีย
ใช่ครับใช่ ครับ
ชนะชิลีแล้วก็ชนะอินโดมันยังเหมือนว่าเป็นไปตามมาตรฐานอยู่นะมันยังไม่ได้พิเศษ มันต้องมีพิเศษให้ดูสักแมตช์หนึ่งให้กำลังใจน้องๆทีมสาวไทยกัน
ครับ ครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ติดตามกัน
ครับ
16 นาฬิกานะครับเจอกับทางสหรัฐเช็กนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับโค้ชหนึ่งฤทธิ์ชัยบิดาแล้วก็ผมนิกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ